กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วบ่ว่าพี่น้องพังลาวพังไทยต่างประเทศสาวบัวกราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวบัวก็ได้มาหาแม่ตู้และพ่อแม่พี่น้องที่อ่าอ่าแม่ตู้เพิ่นมีลูกมีหลานเนาะแต่ก็ลูกหลานบ่ได้อยู่นำแหละพ่อแม่พี่น้องก็แม่ตู้ก็ได้อยู่ผู้เดียวก็เรื่องราวก็สาวบัวก็ยังบ่ค่อยรู้รายละเอียดปานใดเนาะก็สาวบัวก็สิขึ้นไปสัมภาษณ์ไปโสไปถามพร้อมๆกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้อ่ามาฮอดเฮือนฮอดซานของแม่ตู้เลยเนาะเฮาก็สิได้เข้าไปหาแม่ตู้เลยเนาะเข้าไปสัมภาษณ์แม่ตู้พร้อมๆกันเลยเนาะแล้วก็คือเฮือนซานของแม่ตู้เนาะสบายดีแม่ตู้สบายดี
สบายดี
อ่าแม่ตู้เฮ็ดหยังอยู่เนาะแม่ตู้
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเฮ็ดนำหมู่นี้แหละเสียหญ้าเสียยุงบ่ได้ปลูกนี่แหละ
โดยแม่ตู้ชื่อหยังแม่ตู้
วงใส
ชื่อแม่ตู้วงใสเนาะ
เจ้า
โดยแม่ตู้ได้อายุจักปีแล้วแม่ตู้
เจ็ดสิบเจ็ดปี
โดยโดย
ตาก็บ่เห็นหุ่งแล้ว
ตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งเลยเนาะ
มัว
โดยโดยอ่าแม่ตู้ก็มีลูกอยู่บ่แม่ตู้
บ่ได้มีลูก
บ่มีลูกเลยเนาะ
หลานอันนั้นก็
อยู่กับหลานบ่แม่ตู้
บ่ได้อยู่กับหลานเลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานเนาะ
เขาใหญ่แล้วเขาก็หนี
โดยโดยนี่ก็แม่ตู้อยู่ผู้เดียวบ่ตอนนี้อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว ไปไสก็บ่ได้เจ็บแอวตาก็บ่เห็นหุ่ง
โดย
วานนี่เป็นวิน
โดย
<laughs>
พ่อตู้ได้ใช่แม่ตู้
โอ้ยเราเสียแต่หึง
เสียแต่หึงเนาะ
จ้า
กับแม่ตู้บ่มีบ่เคยมีลูกเลยบ่แม่ตู้
เคยมีลูกค่ะมีแต่ลูกก็ทำบ่มีลูกเอ้ย
บ่มีไผเลี้ยงเนาะ
เออสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนก็ลูกเลี้ยงหลานแม่เขาตาย
โดยโดย โดย
บัดเขาใหญ่แล้วเขาก็ไปเพราะเขาเขาบ่เบิ่งเจ้า
ก็บ่ได้มาอยู่นำแม่ตู้เลยเนาะ
อืม
โดยกับแม่ตู้ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่แม่ตู้
บ่มีนา
บ่มีนาเนาะ
อยู่ละละ
โดยอยู่แต่ล้าเนาะ
กินน้ำชาวบ้านนี่แหละ
บ่ได้ไปรับจ้างบ่แม่ตู้
ไปใช้สิเฮ็ดหยังได้
บ่ได้ไปหาต่อยไข่มดดอกมดแดงเนาะ
โอ้ยไปกลางบ้านนี่คะแนนมันรอดมันเจ็บแอวนี่มันคัดตาก็บ่เห็นหุ่งมีแต่กินน้ำเขาอะไร
โดย
<laughs> ถ้าต่อยมาเลยก็กินน้ำเขา
ไปขอซื้อบ่แม่ตู้ขอซื้อบ่
ข้าวน้ำฮัน
โดย
เขาเอายังเอายังให้เขาแล้วเขาก็ให้เขาหัน
แบบแลกเปลี่ยนเนาะแม่ตู้เนาะ
เออหลังจากเขาบ่มีแนวแลกเปลี่ยนเขาก็ตักให้กิน
โดยโดย
ลูกหลานน้ำมันนี่แหละ
แบ่งปันเนาะ
แบ่งปันได้กินน้ำเขาอะไร
โดยโดย ก็กินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผู้เดียวเนาะแม่ตู้เนาะ
กินผู้เดียวมือใดเป็นวินเนี่ยเป็นวินจุดก่อนช็อกแห้งอะไรให้เขาไปโรงหมอเกือบตาย
โดยโดย
ใครแต่ได้เอิ้นใช่เขาถ้ากระตายอยู่ผู้เดียวอีหลีใด
แม่ตู้นอนผู้เดียวบ่แม่ตู้
นอนผู้เดียว
นอนผู้เดียวเนาะเรื่องหลานใหญ่แล้วก็
ไปไปไปมันนี่แหละ
หลานก็บ่อยู่นำเนาะ
บ่
โดยโดย
เฮาบ่มีหยังเขาบ่อยู่
บ่มีหยังให้เขาเนาะ
เออ
โดยโดย
อยู่ตามประชาเฮานี่แหละสืบชาม
โดยกินน้ำก็กินน้ำซื่อบ่แม่ตู้
ซื้อกับลูกหลานนั่นแหละเขาเอามาให้
โดย
เขาเขาไปซื้ออยู่ในปั๊มนี่
บัดอาบน้ำอาบในได้ใช่แม่ตู้
มีอยู่น้ำ
น้ำอาบมันบ่
น้ำใดตัวเองอันนี้
โดยโดยก็อยู่กินผู้เดียวเนาะ
กินผู้เดียวลูกหลานบ้านเมืองเขาได้ของอยู่ของกินเขาก็ยืนกินของเขาแหละเขายืนอยู่
ลูกหลานแบ่งปันเนาะ
เลย
โดยโดย
อยู่ไปว่าที่แล้ววันนี้
อันนี้แม่ตู้มาอยู่ได้จักปีได้แม่ตู้
ปีสองพันสิบสี่จักปี
อยู่สองพันสิบสี่เนาะดินของแม่ตู้บ่อยู่ดินเจ้าของบ่แม่ตู้
โดยชื่อดินกับชื่อดินเนี่ยกะมันมาปูเพื่อนนี่แหละมันหมดแล้วหัน
โดยโดยอยู่นี่ก็นั่นแหละเนาะนอนผู้เดียว
คันอยู่ในเมืองตายจะหึงแล้วจะเอาเงินใช้ชื่อน้ำชื่อพื้นชื่อข้าวบ่
โดย
ออกมาอยู่บ้านนอกใครแน่พื้นเขาก็ไปหาเอาใครแน่
โดยแต่ก่อนแม่ตู้บ่ได้มาอยู่นี่บ่อยู่ในเมืองเนาะ
ครับ บ่ อยู่ในเมือง
และเป็นจั่งใดคืออั่นย้ายออกมาอยู่แถวบ้านนอก
มันถูก
ถูก
พื้นเจ้าก็ซื้อน้ำเจ้าก็ซื้อข้าวเจ้าก็ซื้อเจ้าใครจะเอาเงินให้เจ้าบ้าน
โดยได้ญาติพี่น้องของแม่ตู้ด้วยจ้ะแม่ตู้
พี่น้องเป็นแม่ไม้ผู้คน
โดย
จะเจ็บใดใครได้เขามีลูก
ญาติพี่น้องของแม่ตู้น่ะอยู่ในเมืองบ่แม่ตู้
อยู่ในเมืองอ่ะผู้นึงกับแม่ไม้คือกันอยู่บ้านผู้ม่วงผู้กับผู้นึงกับแม่ไม้คือกัน
โดย โดยโดย
ใครจะเบิ่งไฟบ่ได้
ก็เลยย้ายออกมานี่เนาะแม่ตู้เนาะ
ง่ายออกมาพื้นรั้วกันอยู่อยู่แค่บ้านแค่แน่นี่ฮัน
โดย
กันถ้าไปหาอยู่หากินกับแบกเคียมออกแล้วมันนี่ก็พ่อแจ้วแล้วจะจะไปหาไม่ใช่
โดย ในเมืองเนาะ
ในเมือง
มีแต่ใช้จ่ายชื่ออย่างเดียวเนาะแม่ตู้เนาะ
ก็นั่นเลยน้ำก็ชื่อคันบ่ออกมาอยู่ตาจะหึงแกยังเว่าอยู่
โดยโดยกั
จะไป
หลานบ่ได้ผากเงินผากคำมาให้บ่แม่ตู้
บ่ว่าผู้เชื่อถามเบิ่งชาวบ้านนี่
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกแต่หึงบ่แม่ตู้
ไปจะหึง
เพิ่นก็ได้โทรมาหาแม่ดอกแม่ตู้อยู่บ่
โทรอยู่ทางโทรบัดเข้ามืออยากโทรหา
แต่บ่ได้ผากเงินผากคำมาให้ใช้เนาะ
บ่ บ่ได้ผากเงินผากคำ
โดยโดย
อยู่ไปไม่ที่เลยเชิมชามว่าผู้เดียวนี่แหละ
โดยโดย อืม
บัดช็อกเลยกะ โอ้ยไปไปบัดนี้แหละบัดนี้ไปบัดนี้แหละ จะมาหามขึ้นใช้เล่งหัน
แม่ตู้หั่นบ่
เช้าเข้าไปห้องหมอนี่นี่ <laughs> เป็นช็อกค่ะดิ
แม่ตู้เป็นหยังคะ แม่ตู้ซกเนาะ
ยินหมดแล้วเขาว่าหัน
โดยโดย
เขาก็ ใช้เล่งกับมันมืดน้ำมันลื่นอะไรแล้วไปหอดได้หาปลาคาเขาก็ยู่หอดห้องหมอสุขศาลานี่
โดย แต่การใช้จ่ายเสียเท่าไรคะแม่ตู้
เฮ้ยแต่บหลายดอกเขามีจำมโนครัวนะ
โดย
เจ็ดพันเพิ่นเข้าชะลมให้ค่ะ เพิ่นเอายาให้กิน
ก็ไล่หืดได้ยามากินเนาะ
เอายาให้กินแน่
โดย
ถัดไปห้องหมอใหญ่โอ้มันก็หลายแล้ว
เสียแพงแน่เนาะลูก
โอ้ห้องหมอเมืองมันก็แพงเลย
โรงหมอใหญ่โดยโดย อันนี้ไปชุกศาลาใกล้ๆเนาะ
สุขศาลาในนี้
โดยโดย
เอ้ยน้องนะไม่นี่เลย
พาไปเนาะ
พาไป ไปบึก
โดย
โตถือชิวเมื่อพี่ช่างดิ
โดย
เขามันจิตตายนะ
แต่ละมื้อแม่ตู้กินข้าวกับหยังแม่ตู้
เครียดนั่นแหละลูกเอ้ย บุมียังกินแต่ก็แม่เคียมเลาะเลาะเลาะแคมบ้านเนี่ยมาแล้วบ่ะ
ไปหาขุดเขียดบ่แม่ตู้
เครียดขัวเครียดชายอย่างนี้
โดย มาแกงกินเนาะแม่ตู้เนาะ
แกงกิน
ก็บ่เปลืองหรอกเนาะแม่ตู้กินผู้เดียวเนาะ
ค่ะ เออบ่เปลือง
โดย
กินแต่กบแต่เขียดบ่กินกบเขียดจักสิกินพี่ช่างเอาวะปูปลาก็ไปสิหามาให้
ก็อยู่ผู้เดียวเนาะ
อยู่ผู้เดียว
หลานก็บ่ได้อยู่นำหลานบ่เลี้ยงเนาะ
บ่
ก็บ่เคยผากเงินส่งเงินส่งคำมาให้เลยเนาะแม่ตู้เนาะ
บ่ มีลูกหลานบ่ได้เงิน จักเขากุมปากเขาจักบ่บ่จัก
โดย เพิ่นมีครอบครัวแล้วบ่แม่ตู้
บ่จัก มีก็สิมีบ่จังซั่นหั่นล่ะวะ
เพิ่นบ่ได้คิดอยากมาเยี่ยมยามแม่ตู้เลยบ่
บ่เด้อวะ
เพิ่นบ่มาเลยเนาะ
อืมบ่มาก็อย่า แม่เว้าความชุด
เราบ่มีหยังให้เนาะ
หาบ่มีหยังให้ตายกับบ้านพี่นี่แหละเขาไปทิ่ม เท่านั้น
โดย
ว่าว่าแต่นั่นแหละ เฮ็ดได้จ้ะ ลูกเขาก็บ่มี
โดยโดย
อยู่ไปซื่อๆนี่แหละ
แต่ละมื้อแม่ตู้ หารับจ้างหยังแม่ตู้บ่ได้หารับจ้างหยังบ่
บ่ได้รับจ้างรับปลายไปเฮ็ดหยังบ่ได้ มันเจ็บแอว
เจ็บแอวเนาะ
ตาก็บ่เห็นหุ่ง
โดยโดยโดย
ชื่อชื่อยาดำอันนั้นมาให้กินไงคือว่าชี้คล้ายๆหน่อยนึง
ไผซื้อแม่ตู้
ไม่ดองอะไร
เพิ่นซื้อมาให้กินเนาะ
เงินแม่เองนี่แหละที่พันฝากมาเพื่อนนะ
โดยผักเอาเนาะ
เออ เพื่อนให้กินมื้อนั้นตื่นมาคือไข่ๆนี่เท่าเอ้ยว่ะเอาจะไปซื้อให้ค่อยแน่
โดยโดย
แล้วก็ซื้อมาให้
โดย
ไอ้ท่านเห็นได้ เด้าแดดเด้าลมไปอีหลีแต่มันขาดแล้วก็มึนยาวยาว
ปวดแข้งปวดขาบ่แม่ตุ
ปวดหมด นอนก็บ่ได้ละมือค่ะมันเจ็บ
ใครแต่มียากินนะเนาะแม่ตุเนาะ
เออ
โดยโดย
แล้วมาลิ้นแต่ปันมันยัง
มาดิ่นบ่
มาลิ้น
โดยโดย นี่ นี่ก็เฮือนซานเนาะกลางมุ้งอยู่บ่แม่ตุ
กลาง มุงเขาเอาให้แล้วลูกเอ้ย
อยู่เนาะ ขออนุญาตถ่ายเด้อแม่ตุ
ถ่ายรูป
เออนอนผู้เดียวเนาะ โดยโดย คือประมาณนี้เนาะ
หาเก็บมางี้แล้วก็มันยาด
โดย
เห็นหัว
กะหัวอยู่ว่าแม่ตุเวลาฝนตกฝนหยัง
หัว จนบ่ได้นอนพุ่นแหละ
ฝนกระตกกระสาดเนาะ
มันหัวแปรมันมันยั่วเห็นดิ
โดยโดย
ฝนตกมื้อนั้นก็นอนเฉยมันจะเปียกก็เปียก
อืม
<laughs> จะไปทางใด
เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะแม่ตุเนาะ เฮือนซาน เฮือนครัวก็อยู่ประมาณนี้ บ่มีถ้วยบ่วงบ่แม่ตุ
นี่ก็พอได้ตักกันแล้ว
อยู่อยู่หันเนาะ ก็ โอเคเนาะหลานก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อแม่ตู้เด้อ
เจ้า
ก็สิได้เอาเงิน
ลูกอยู่บ้านได้ฉัน
อยู่แถวเชโนผู้ใดแม่ตู้
เออ
เอาเงินให้แม่ตู้พอได้ซื้อขนมกินเนาะแม่ตู้เนาะ
สาธุขอบมกขอบใจหลายๆเด้อบุญมั่นขวัญยืน
จักสิบพันเนาะ เจ้า โดย
ให้อยู่ดีมีแฮง
หลานก็ได้ขอตัวกลับก่อนเนาะแม่ตู้เนาะ
เจ้าสบายดี
สบายดี จ้า สิขอถ่ายรอบๆเพื่อนเนาะ
ถ่ายรูป
นี่ค่ะเพื่อนซ่านของแม่ตู้ก็ ประมาณนี้เนาะอยู่ผู้เดียวเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ก็ปลูกผักปลูกหญ้าพอได้ พอได้หนึ่งพอได้จำแจวเนาะ ก็มี ปลูกตาม เพื่อนของแม่ตู้ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ แม่ตู้นอนผู้เดียว ประมาณนี้ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้ขอตัวลากลับ ค่ะว่าสาวบัวทายผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวคำ สาวบัวคำก็จะได้ขอตัวลากลับเนาะ ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดี